Hello, I'm James. I'm take a part of Egg in the Last Time Last Memory series.
มึงแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยวะ
แล้วมึงจะให้กูทำไงวะ มึงต้องการอะไรอ่ะ มึงอยากให้กูทำอะไรมึงก็บอกกูมาดิ มึงอยากให้กูทำอะไรมึงก็บอกกูมาเลย
We are thank you everyone for your support. Thank you so much everyone. Thank you. See you.
บางคนถึงแม้จะอยู่ใกล้กัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่กลับต้องปฏิเสธแล้วก็หลอกตัวเอง เพียงเพราะแค่เหตุผลที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมาเองอะ
พี่ มึงต้องเข้าใจกูนะเว้ย กูยังไม่พร้อมที่จะบอกใคร และอีกอย่าง กูก็ไม่มั่นใจว่ากูชอบผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
แต่สุดท้ายจุดจบของความรัก มันไม่มีใครเดาได้หรอก ว่าจะเป็นยังไง
ผมรู้นะครับว่าพี่มีเรื่องปิดบังผมอยู่ ผมถามพี่จริง ๆ พี่ยังเก็บอะไรเอาไว้กันแน่ พี่จะแบกมันไว้คนเดียวทำไม
ความทรงจำครั้งสุดท้ายของคุณเกิดขึ้นที่ไหนครับ แต่สำหรับผม มันเกิดขึ้นที่นี่
แปลกจังเลยนะครับ ที่ความทรงจำครั้งสุดท้ายของเราอะเกิดขึ้นที่เดียวกันเลย
หากฉันไม่ได้ พบเธอ